มาครับเบรกนี้เราลุ้น ไอ ที เอ็ม กันนะ ชิปเราก็ค่อนข้างที่จะอยู่สบายนะครับ ไม่ต้อง aggressive มากนะ เหลืออีกประมาณกี่ คนนะ
All in.
ยี่สิบ เจ็ดสิบ
All in.
สิบอีกประมาณ ห้าสิบคนนะ ห้าสิบคนตก ไอ ที เอ็ม นะครับ
Fold. Fold.
เอ หก suited ตรงนี้เรา Open ได้นะ Open โฟร์ นะครับ ตรงนี้โดน All in แล้ว
Raise.
โฟร์ นะ อย่าเข้าไปดูฟอบมากกว่านะ นี่ครับ คนนี้อาจจะดึงเวลานะ เพราะว่ามันใกล้จะ ไอ ที เอ็ม แล้วนะครับ ใช้เวลาให้คุ้มค่าเลย
Fold.
โอเคครับ ดวลกับ Big Blind นะ
Call.
แฟดคอมาตรงนี้เรามี
Check.
nut flush draw นะ เราจะ bet ใหญ่ไปเลยนะครับ
Bet.
นี่ครับ เพราะว่าช่วง ไอ ที เอ็ม เรา pressure ได้นะ semi bluff ไป โอเค ติด flush ด้วยนะตรงนี้ ช่วงนี้เรา pressure รัวๆได้นะ
Raise.
King เก้า suited ครับ ถ้าเป็นป๊อกเด้งนี่ก็ยิ้มหวานนะครับ
Fold. Fold.
เหมือนเดิมครับตรงนี้ถ้าโดน all in แล้วก็ โฟ นะ
Fold.
เพราะว่า
Fold.
ไม่ค่อยมีคนอยากเสี่ยงกับเราอยู่แล้วครับ เปิด A เปิด Queen มา range เราเต็มๆนะครับ รายได้แปดหมื่นนะ เขาเป็นนะครับ คนนี้เขาเป็นนะ
Fold. Fold. Fold.
ตรงนี้เราเลือกที่จะ limp ไปดู flop ดีกว่านะ ถ้าเขา ไอโซมาแล้วก็โฟนะตรงนี้
Call. Check.
เรามี gutshot แล้วก็มีคู่เล็กไง คู่ที่ต่ำที่สุดนะ
Check.
check call ครับตรงนี้ อ่า ตรงนี้เขาไม่ bet นะ
Bet.
ดูครับว่าเขาจะเล่นมาท่าไหนตรงนี้
Call.
เขาแค่ call มานะ อืม ตรงนี้เราจะโดน backdoor flush หรือเปล่าไม่รู้เลย มันเป็น complete straight complete flush ด้วยนะครับ
Check.
ตำแหน่งเสียเปรียบนะ
Check.
เช็คเช็คครับ ดูว่าเขามีอะไร เขา safe นะ เขาก็มี gutshot นะครับ แต่เขามีคู่ที่ใหญ่กว่าเรานะ
Fold, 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 fold.
เก้า off ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีนะ
Fold.
เอ สี่ suited โอ้โห โดน all in ใส่แน่ บอกเลย แค่นี้
Fold.
คนข้างๆเราเนี่ยมัน มันพร้อมจะ all in ใส่เราอยู่แล้วอะ <laughs> ถ้าเป็น blind versus blind นะ
Fold.
เนี่ย
All in.
นี่ครับ hand นี้ครับ เราจะยังไงครับ เขา all in มาด้วย เอ ได้เยอะมากนะ แต่เรา มันเป็น blind versus blind ครับ ไม่อยากจะเชื่อนะตอนนี้นะ
Call.
มา เอ สี่ เจอ เอ สี่ ครับ เรานำอยู่นิดนึงนะ เขียวไปดิลูก เขียว เขียวไปดิ เขียว เขียวมา เขียวมา เนี่ยครับ เขาส่วนมากเขาจะ all in ด้วย เอ เอ็กซ์ แบบนี้
Fold. Fold.
แทนนี้ก็
Fold.
น่าจะดีที่สุดแล้วครับของเรา
Fold.
มา
All in. Fold.
เจอกับ big blind ครับ โฟไป โอเค รอด <laughs> ถ้าเขามี เอ เอ็กซ์ นี่ตาย เอ เก้า อีกแล้วครับ
Fold. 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 Fold.
เอ เก้า ตรงนี้เราก็น่าจะรับ all in ไงครับ
Fold.
โอเค ตรงนี้เรา all in นะ
All in.
คิดครับ คิดสักแป๊บ เหมือนอยากจะ call นะตรงนี้
Call.
โอ้ call มาด้วยครับ เอ ห้า นะ เรานำอยู่นะครับ นั่นแหละครับ ห้าปักครับ เก้าเก่าเก่า A เก่าเก่า มีไหมครับ สี่ขามา โอ้โห นั่นแหละครับท่านผู้ชม จะมา running hot ทำบ้าอะไร